ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระพุทธนะครับเนื้อเงินนะครับ ปางจกบาทนะครับผม ปางจกบาท นะครับ แล้วก็เหงยมองดวงอาทิตย์หน่อยนะครับผม ของหลวงปู่จื่อนะครับรุ่น ที่ระลึกฉลองเจดีย์นะครับ2564องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับผม หมายเลขตัวเดียวด้วยหมายเลขสวยนะหมายเลข4นี่ โชคสวยนะครับผม องค์อาจจะไม่ใหญ่แต่สวย นะครับ สำหรับคนที่เอาต้องการเป็นเลี่ยมแล้ว กินทองน้อยๆเนี่ยดีเลยนะครับใช้ทองนิดเดียว ห้อยกำลังสวย นะครับ พระพุทธท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับที่อยู่ในสะดือทะเลขึ้นมาปราบมารยุคพระเจ้าอโศกนะครับสังคายนาพระไตรปิฎก นะครับผมท่านก็เป็นพระนะครับที่ นะครับป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับ คนบูชาแล้วก็มีทรัพย์สินขึ้นมาเยอะนะครับ ปางนี้เป็นปางจกบาตรมีเรื่องเล่าว่าเวลาท่านกำลังจกบาตรท่านก็มองนะครับไปบนดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็หยุดเพื่อให้ไม่ให้เลยเปลี่ยนให้ท่านฉันภัตตาหารจนกระทั่งหมดถึงจะเดินต่อนะครับก็ให้ท่านฉันอยู่ระหว่างเพลนี่นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับกล่องเดิมๆสวยนะครับ สวย ท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ